ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้มีมติผ่อนผันการเดินรถข้ามแดนชั่วคราวนะคะ 7 วัน เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมเข้มชายแดน หลังจากที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่รับฟังปัญหาค่ะ บรรยากาศที่ด่านผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทจังหวัดสระแก้วค่ะ หลังจากที่ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามีมติผ่อนผันการเดินรถข้ามแดนเป็นเวลา 7 วันตามคำสั่งของกองทัพภาคที่ 1 และหนังสือด่วนที่สุดจากกองกำลังบูรพาซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปการผ่อนผันดังกล่าวมีขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมเข้มชายแดนและเพื่อรองรับการระบายรถขนส่งสินค้าที่ติดค้างจากทั้งสองฝั่งโดยเฉพาะที่ได้แจ้งข้อมูลในระบบศุลกากรก่อนวันที่ 25 มิถุนายน 2568 โดยมีแนวทางปฏิบัติในการผ่อนผันมีดังนี้นะคะจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทอนุญาตให้รถข้ามแดนวันละไม่เกิน 100 คัน ก็คือขาเข้า 50 คัน ขาออก 50 คัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ส่วนที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินอนุญาตวันละไม่เกิน 100 คัน ก็คือขาเข้า 50 คัน ขาออก 50 คัน เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ ไปดูฝั่งจุดผ่อนปรนการค้าบ้านหนองปรืออนุญาตวันละไม่เกิน 40 คัน ก็คือขาเข้า 20 คัน ขาออก 20 คัน 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ทั้งนี้รถที่ออกไปตามมาตรการดังกล่าวจะสามารถกลับเข้ามายังประเทศไทยได้ แต่จะต้องไม่บรรทุกสินค้าใดๆกลับเข้ามานะคะ โดยการดำเนินการทั้งหมดจะต้องแล้วเสร็จภายในระยะเวลา 7 วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศ ซึ่งบรรยากาศเช้าวันนี้ที่ด่านบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทยังคงเงียบเหงา เนื่องจากคำสั่งเพิ่งมีผลประกาศออกมา ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารและการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขออนุญาตเดินรถตามเงื่อนไขของมาตรการที่กำหนด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจและศุลกากรก็ยืนยันจะอำนวยความสะดวกตามแนวทางมนุษยธรรมอย่างเคร่งครัดพร้อมกับขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายปฏิบัติตามมาตรการอย่างมีระเบียบเพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ